สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายการนำมาว่าบอร์ดบริหารแมนยูยื่นคำขาดกับเทนฮากถ้ายังไม่สามารถพาแมนยูกลับไปเล่น UCL ในฤดูกาลหน้าได้ก็อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเจ้าตัวกับสโมสรนะครับโดยว่ากันว่านะครับเซอร์จิมแรตคลิฟแล้วก็รวมถึงคณะเหล่าบอร์ดบริหารแมนยูชุดใหม่เนี่ยไม่ต้องการให้สโมสรแมนยูพลาดโอกาสในการที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในระบบการเล่นแบบใหม่นานจนเกินไปนะครับโดยเหล่าบอร์ดบริหารแมนยูเชื่อว่าถ้าแมนยูไม่ได้ไป UCL นานจนเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเหล่าบรรดาสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาสนับสนุนสโมสรแมนยูในอนาคตนะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยทางด้านเซอร์จิมแรตคลิฟกำลังวุ่นวายกับการที่จะสร้างเมกะโปรเจกต์ก็คือการสร้างสนาม oldtrafford ใหม่นั่นแหละซึ่งในการสร้างสนาม oldtrafford ใหม่เนี่ยมันก็จำเป็นต้องระดมทุนจากงบภาครัฐบาลและก็งบภาคเอกชนซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ทีมแมนยูหรือสโมสรแมนยูเนี่ยจำเป็นจะต้องกลับขึ้นไปอยู่สูงสุดของโลกฟุตบอลอีกครั้งเหมือนกับสโมสรเรอัลมาดริดในปัจจุบันนี้นะครับและถ้าเกิดว่าไม่สามารถขึ้นไปได้เนี่ยแน่นอนว่าเหล่าบรรดาสปอนเซอร์ก็จะค่อยๆถอนหุ้นออกทีละเล็กละน้อยซึ่งมันก็จะทำให้งบประมาณในส่วนนี้นะครับขาดหายไปหรือ ขาดตกบกพร่องไปนะครับมันก็จะหมุนเวียนเงินไม่ทันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเทนฮากโดนปลดเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับที่ทางบอร์ดบริหารแมนยูอาจจะดันรุดฟริดลอยขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมแทนเทนฮากไปก่อนสักระยะหนึ่งและถ้าเกิดว่ารุดฟานิตลอยเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็ต่อเนื่องนะครับฟานิตลอยนะครับอาจจะอยู่ยาวกับแมนยูก็ได้ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องรอดูต่อไปแต่ที่แน่ๆในตอนนี้เนี่ยบอร์ดบริหารแมนยูค่อนข้างจะซีเรียสในการที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับแต่เกิดว่าเทนฮากทำไม่ได้เนี่ยโดนเด้งแน่นอนนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากซามูเอล ล็อกเฮิร์ตนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากไมค์คีแกนผู้สื่อข่าวจากเดลี่เมลนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูนะครับได้ว่าจ้างให้บริษัท Oxford Economics บริษัทชั้นนำระดับโลกแห่งหนึ่งได้เข้ามาประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจของโครงการสุดอลังการในการที่จะสร้างสนามกีฬาใหม่ที่จะสามารถบรรจุที่นั่งได้ประมาณ 100,000 ที่นั่งโดยว่ากันว่าบริษัท Oxford Economics ที่แมนยูจ้างมาเนี่ยได้ทำการประเมินเบื้องต้นเอาไว้นะครับว่าการที่แมนยูจะสร้างสนามกีฬาใหม่เนี่ยจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรได้มากถึง 7.3 พันล้านปอนด์ต่อปีแถมยังจะสร้างงานสร้างคนให้กับผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้นอีกด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้เขาเรียกว่าคนไร้บ้านมีการมีงานทำมากขึ้นนะครับไม่ตกงานอะไรประมาณนี้แหละโดยในขณะนี้นะครับสโมสรแมนยูเนี่ยกำลังดำเนินการจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาพื้นที่รอบสนาม oldtrafford ใหม่ และก็จะยื่นเสนอต่อนายกเทศมนตรีของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับสำหรับโครงการใหม่นี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการสร้างโอกาสการจ้างงานมากถึง 92,000 ตำแหน่ง แล้วก็อาจจะมีบ้านใหม่เกิดขึ้นอยู่ 17,000 หลัง โดยสโมสรแมนยูเนี่ยจะสร้างสนามกีฬาระดับโลกขนาด 100,000 ที่นั่ง และโครงการพัฒนาแบบผสมผสานอื่นๆอีก ที่จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนในท้องถิ่น รวมถึงเป็นประโยชน์ต่อประเทศอังกฤษอีกด้วยนะครับ โดยผู้บริหารสูงสุดอย่างเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับมีความเชื่อว่าถ้าเขาสร้างสนาม oldtrafford ใหม่แล้วเสร็จเนี่ยสนามแห่งนี้จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาสู่สหราชอาณาจักร และก็ดึงดูดมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ได้มากกว่าทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน ซึ่งนอกจากนี้นะครับทางไมค์คีแกนก็ยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมอีกว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยจะไม่ขอเงินทุนสาธารณะสำหรับสร้างสนาม oldtrafford ใหม่ แต่ต้องการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชน เพื่อมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานและก็การฟื้นฟูพื้นที่ให้กว้างเพิ่มมากขึ้นนะครับโอ้แสดงว่าเซอร์จิม แรตคลิฟเนี่ยเอาจริงนะครับในการสร้างสนามแห่งใหม่แห่งนี้ เราก็คงต้องมารอลุ้นกันว่าถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่สหราชอาณาจักรได้มากเหมือนที่เขาโม้ไว้หรือไม่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเบนจาคอบนะครับที่ออกมารายงานว่าในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นะครับทางสโมสรแมนยูเนี่ยอาจจะไม่กระตือรือร้นในการเซ็นสัญญากับนักเตะมากนัก แต่อาจจะเป็นการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวเหมือนที่ผ่านๆมา ซึ่งว่ากันว่านะครับแมนยูเนี่ยจะทุ่มเงินในการเซ็นสัญญาในตลาดซัมเมอร์ปี 2025 ซะมากกว่า ซึ่งทางผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาบุคลากรอย่างคริสโตเฟอร์วิเวลนะครับก็ได้พูดคุยส่วนตัวกับแดนเอ็ดเวิร์ดแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าทางแดนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะชื่นชอบความคิดนี้ของคริสโตเฟอร์วิเวลอีกด้วย ซึ่งว่ากันว่าในขณะนี้คริสโตเฟอร์วิเวลรวมถึงแดนเอ็ดเวิร์ดนะครับกำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งของสโมสรใดสโมสรหนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากมาร์คออกเดนนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าก่อนที่แมนยูจะเซ็นสัญญากับโจชัวเซิร์กซีเนี่ยแมนยูเคยพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดนะแต่กลับถูกปฏิเสธเนื่องจากว่าอีวานโทนี่เป็นนักเตะกองหน้าที่ไม่ตรงตามสเปคที่เทนฮากนั้นต้องการแม้ว่าอัตราการยิงของอีวานโทนี่เนี่ยจะเยอะก็ตามนะครับแต่เทนฮากก็ไม่สนใจเพราะว่านักเตะรายนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นนักเตะที่เขาเรียกว่าหัวดื้อนะครับรั้นแล้วก็ไม่ค่อยจะมีระเบียบวินัยเท่าไหร่ซึ่งอีวานโทนี่เนี่ยก็เคยโดนคดีนะครับแอบเล่นการพนันซึ่งในส่วนนี้แหละเทนฮากก็เลยไม่อยากจะดึงเข้าทีมนะครับกลัวว่าควบคุมยากและก็อาจจะส่งผลกระทบต่อทีมนะครับเหมือนที่เขาเคยคุมโรนัลโด้ไม่อยู่นะในสมัยนั้นแหละครับมันก็เลยทำให้อีวานโทนี่ไม่ได้เซ็นสัญญากับแมนยูและก็ได้ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียในที่สุดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเบนจาคอบอีกแล้วนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางตัวมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายวัย 20 ปีของบอร์นมัธและก็อันฟองโซ เดวี่แบ็กซ้ายของบาเยิร์นมิวนิกวัย 23 ปีนะครับซึ่งว่ากันว่านะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยอยู่ในลิสต์รายชื่อที่แมนยูนั้นต้องการที่จะเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยว่ากันว่านะครับค่าตัวของมิลอส เคอร์เคสทางบอร์นมัธได้ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ส่วนทางอันฟองโซ เดวี่นะครับแบ็กซ้ายของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีแนวโน้มที่แมนยูอาจจะพลาดโอกาสในการเซ็นสัญญากับเขาแบบฟรีค่าตัวเพราะว่านักเตะเนี่ยต้องการที่จะย้ายไปสโมสรเรอัลมาดริดแบบฟรีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าเพราะสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นสโมสรในฝันของนักเตะเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรอาแจกพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ 25 ล้านปอนด์ในตลาดรอบหน้าให้กับสโมสรแมนยูเพื่อพิจารณาในการคว้าตัวแอนโทนีมาร่วมทีมอีกครั้งโดยทางด้านบอร์ดบริหารของอาแจกเชื่อว่าถ้าแอนโทนีย้ายกลับมาเล่นที่อาแจกอีกครั้งเนี่ยแอนโทนีจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งของเขากลับมาได้เพราะว่าแอนโทนีเนี่ยสามารถเข้ากับระบบของสโมสรอาแจกและก็สามารถทำได้ดีที่อาแจกในเวลาที่เขาอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟุตบอลอินไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าในขณะนี้นะครับทางสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยกำลังเกิดการไม่พอใจกันระหว่างเอ็ดดี้ฮาวกับพอลมิเชลผู้อำนวยการคนใหม่ของนิวคาสเซิลซึ่งว่ากันว่าการมาของพอลมิเชลเนี่ยไปลดบทบาทอำนาจแล้วก็หน้าที่ของเอ็ดดี้ฮาวลงมากเลยนะครับซึ่งทำให้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยไม่พอใจทำให้เกิดประเด็นตั้งคำถามขึ้นมาว่าอนาคตของเอ็ดดี้ฮาวที่นิวคาสเซิลเนี่ยจะอยู่ยาวหรือไม่ซึ่งถ้าเกิดว่าเอ็ดดี้ฮาวโดนปลดนะครับแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะคว้าเอ็ดดี้ฮาวมาแทนที่ eriktenhag ก็ได้เนื่องจากแดนเอ็ดเวิร์ดและเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อและก็มีความคุ้นเคยกันในสมัยที่ทำงานร่วมกันที่นิวคาสเซิลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าการตัดสินที่จะเอาผู้จัดการทีมเข้ามาแทนที่เทนฮากเนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเนื่องจากว่าทางด้านเซอร์จิม แรตคลิฟและก็เหล่าคณะบอร์ดบริหารเนี่ยก็ยังมีงานใหม่ที่ต้องทำอยู่ซึ่งอนาคตของเทนฮากในตอนนี้ก็ยังลอยตัวอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ต่อไปเนี่ยเทนฮากยังไม่สามารถที่จะทำผลงานได้สม่ำเสมอ และก็ยังไม่สามารถที่จะพาแมนยูเข้าสู่รอบ UCL ได้แล้วก็ แน่นอนว่าซีซั่นนี้อาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของ eriktenhag ก็เป็นไปได้นะครับและแดนเอ็ดเวิร์ดอาจจะทาบทามเอ็ดดี้ฮาวเข้ามาแทนที่เขาก็ได้เนื่องจากว่าเอ็ดดี้ฮาวนะครับผลงานก็ไม่ได้คิวริวคิวเรนะในนิวคาสเซิลซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นมาแล้วนะในซีซั่นที่ผ่านมานะครับว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยสามารถทำให้นิวคาสเซิลเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องมารอดูกันไปสักระยะหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอนาคตของผู้จัดการทีมคนใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ